สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่นินห่างหายในเรื่องของการทำวิดีโอมา2สัปดาห์ คือจริงๆอ่ะที่ไม่ได้ทำมา2สัปดาห์พี่นินรอข่าวที่ตัวเองวางแผนไว้ว่ามันจะเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ไหมแล้วอยากจะนำข่าวดีมาเล่าสู่ทุกคนฟัง ในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทุกคนใน2สัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ที่พี่นินไม่ได้ทำคลิปเลย ลูกค้าพี่นินเนี่ยผลวีซ่าผ่านอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นวีซ่าย้ายถิ่นฐานไม่ว่าจะเป็นวีซ่าทำงานนะคะหรือวีซ่านักเรียนคือน่าชื่นอกชื่นใจมากนะคะแต่ วีซ่าประเทศต่างๆในความรู้สึกของพี่นินน่ะ มันไม่ได้ยากมากนะคะแต่วีซ่าที่ประเทศที่ยากที่พี่นินแบบลุ้นแล้วก็ต้องรอลุ้นไปกับลูกค้านั่นก็คือแคนาดา ตอนที่วีซ่านักเรียนนิวซีแลนด์ผ่านก็อุ้ยเราก็ดีใจมากนะแต่รออีกไม่กี่วัน2วันเดี๋ยวรอดูซิว่า แคนาดาจะผ่านไหมเดี๋ยวจะนำมาเล่าให้กับ FC ของพี่นินได้ฟังก็คือว่า วีซ่านักเรียนของนิวซีแลนด์ลูกค้าก็คืออายุ19ปีนะคะคุณแม่เขาเป็น FC ของพี่นินซึ่งอยู่ในช่อง YouTube ก็ ติดตามมานานแล้วนะคะติดตามมานานมากแล้วแล้วคุณแม่เคยโทรมาคุยบอกว่าเมื่อลูกจบม.6 เดี๋ยวจะให้มาทำวีซ่านักเรียนกับพี่นินเพื่อไปนิวซีแลนด์นะคะก็ตามสัญญาใจกันที่ให้ใจกันไว้นะคะพอจบม.6 น้องอายุ19ปีคุณแม่ก็เข้ามาหาปรึกษาในเรื่องต่างๆเพราะว่าต้นทุนในชีวิตต่ำ ในหลายๆอย่างก็จะทำยังไงโปรไฟล์ถึง จะดูดี ต้องเตรียมตัวค่อนข้างจะต้องเตรียมตัวและใช้เวลาเนาะเราก็ต้องมาปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะพอถึงเวลาที่น้องพร้อมน้องก็มาทำวีซ่า ผลปรากฏว่า3สัปดาห์ ไม่ถึงดีสัปดาห์ที่3นั่นแหละนะคะก็ วีซ่าออก ทีเนี้ยขณะเดียวกันที่ยื่นวีซ่านักเรียนนิวซีแลนด์เนี่ยพี่นินก็ยื่นวีซ่านักเรียนของแคนาดาด้วยแต่มันแตกต่างกันอย่างนี้ค่ะทุกคนคะวีซ่านักเรียนนิวซีแลนด์คุณจะต้องจ่ายค่าเทอมและค่าที่พักให้แล้วเสร็จก่อนนะคะทางสถาบันการศึกษาเขาถึงจะให้เอกสารรับรองการศึกษาต่อที่นิวซีแลนด์มาให้เรานะคะเราถึงจะนำเอกสารตัวนี้มายื่นขอวีซ่าได้นะคะ ทีเนี้ยพอของแคนาดาก็ แล้วแต่โรงเรียนนะคะคือพี่นินน่ะมี partner ที่แคนาดาอยู่หลายเมืองมาก แต่พี่นิน มีลูกค้าที่อยากจะยื่นวีซ่าแบบยังไม่ต้องจ่ายค่าเทอมก่อนนะคะพี่นินก็เลยยื่นไปที่วิกตอเรียให้นะคะ เพราะว่าเรามี partner ที่นั่นแล้ว partner ของเราน่ารักมากนะคะเราก็มีการพูดคุยต่อรองในได้หลายส่วนให้นักเรียนนะคะพี่นินก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวขอเป็นใบ LOA ก่อนก็คือเรานักเรียนยอมจ่ายค่าใบ LOA ให้กับสถานศึกษา ก็คือ 1,500 ไอ้ 15,000 บาทนะคะในส่วนของนี้ส่วนอื่นก็เป็นส่วนในเรื่องของค่าวีซ่าค่าดำเนินการอะไรพวกนี้เนาะก็สรุปคือใช้เงินไม่เยอะค่ะทุกคน จะว่าไปแล้ว <laughs> มันพอๆกับที่ บางคนไปยื่นวีซ่าท่องเที่ยวกับบางเอเจนซี่เลยนะราคาแบบไม่ใช่ว่า เป็นแบบนี้ด้วยนะคะ ของพี่นินเนี่ย ในค่าใช้จ่ายในขั้นตอนการขอวีซ่านักเรียนมันจะ 35,000 พี่นินพูดออกอากาศได้ คือ มันจะต้องได้มันจะมีรายจ่ายที่เราจะต้องขอหนังสือจากทางโรงเรียนที่เขาออกให้ใช่ไหมคะเขาจะไม่ออกให้เราฟรีๆอยู่แล้ว นะคะพอเราได้เอกสารตัวนี้เราถึงจะยื่นขอวีซ่าได้ค่ะทุกคนเพื่อเหตุผลไปเรียนเราต้องสมัครหลักสูตรการเรียน จริงๆนะคะ ที่พี่นินสมัครให้ลูกค้าเป็นเรียนภาษาอังกฤษก็คือ14สัปดาห์14สัปดาห์ก็คือ3เดือนครึ่งค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ยื่นไปประมาณ3สัปดาห์สัปดาห์ที่3ผลวีซ่าออก แล้ววีซ่านักเรียนวีซ่าที่ว่าไปเรียนภาษาได้อายุวีซ่าเท่าอายุพาสปอร์ตค่ะทุกคนคะแต่ว่าเราจะไปอยู่ที่แคนาดาได้ไม่เกิน6เดือนต่อครั้งอันนี้แต่มันเป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งค่ะที่พี่นินนำมาเล่าสู่กันฟังก็คือว่าการที่เราไปเรียนภาษาที่แคนาดาในระหว่างที่เรียนนะคะ เราสามารถสมัครงานได้ทุกคนต้องแยกคำว่าสมัครงานได้กับทำงานได้ก่อนนะคะก็คือการสมัครงานได้หมายความว่าคุณสามารถยื่นสมัครไปหานายจ้างตรงนั้นตรงนี้ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่นายจ้างตกลงปรงใจรับคุณเข้าทำงานเราจะเปลี่ยนวีซ่าตัวนั้นเป็น work permit ทันที นะคะอันนี้คือจำเป็นพอเราได้ work permit เนี่ยเราก็สามารถทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมาย คุณอยากจะเปลี่ยนที่โน่นหรือจะบินกลับมาเปลี่ยนที่ไทยทำได้หมดนะคะ ถ้าคิดว่าค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนวีซ่าที่แคนาดาแพงคุณก็ถือเอกสารนั้นกลับมาที่ไทยมาให้พี่นินยื่นให้ก็ได้ไม่ยาก นั่นคือโอกาสทางเลือกที่ดีหมายความว่า ดีกว่าให้คุณไปหลอกให้มีใครให้คนมาหลอกคุณต้มตุ๋นคุณนะคะโอ้ฝากงานให้ได้โน่นนั่นนี่แล้วค่าใช้จ่าย 200,000 250,000 300,000 350,000 แบบนี้ค่ะทุกคนแบบนั้น คุณจะสูญเงินฟรีหลายคนสูญเงินให้กับมิจฉาชีพในเรื่องแบบนี้เยอะมากพี่นินอยากจะบอกว่าจริงๆแล้ว คุณเลือกวิธีการที่คุณเสี่ยงน้อยที่สุดดีกว่าอย่างเช่นการไปยื่นวีซ่าไปเรียนภาษาระยะสั้นกับพี่นินเนี่ย คุณลงทุนต่ำมากพอวีซ่าผ่านแล้วคุณค่อยจ่ายค่าเทอมอันนี้มันบ่งบอกได้แล้วว่าคุณไม่ได้มีความเสี่ยงนึกออกปะ คุณค่อยมาจ่ายค่าเทอมมาซื้อตั๋วเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยค่ะพอบินไปแน่นอนคนจะไปทำงานต่างประเทศคุณไม่ได้ภาษาเนี่ยมันบอกเลยสมัครงานที่ไหนใครก็ไม่อยากได้ถูกไหมคะ มันเป็นข้อดีแต่ว่าไปแล้วมันคือข้อดีค่ะทุกคนเราไปเริ่มเรียนภาษาก่อนที่จะได้งานแล้วก่อนที่จะสมัครงานคือมันลงล็อกพอดีมันเข้า step พอดีดังนั้นพี่นินอยากจะบอกว่าเนี่ยทำแบบนี้ดีที่สุด นะคะ แล้ว บางคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าไปปุ๊บยังไม่ได้งานทันทีทำไงคุณอย่าไปซีเรียสเพราะว่าวีซ่าคุณมีอายุเท่าพาสปอร์ตนึกออกปะคะอยู่ได้6เดือนพอวีซ่าใกล้จะพอเราอยู่ใกล้จะครบ6เดือนกลับไทยมาก่อนนะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนที่ตั้งเป้าจะไปเรียนแล้วก็จะหางานจริงๆจังๆเนี่ยได้งานอย่างสถาบันภาษาที่พี่นิน สมัครเรียนให้กับลูกค้าเนี่ยนะคะ พี่คุยกับทางสถาบันนะคะเราประชุมกันออนไลน์เรามีคุยกันบอกว่าโอเคในขณะที่นักศึกษาเราเรียนกับคุณเนี้ยคุณมี แนะนำวิธีการสมัครงานและนายจ้างให้ไหมเขาบอกว่าโอ้ยที่สถาบันเขามีนายจ้างเข้ามาสัมภาษณ์เอานักเรียนอยู่ที่สถาบันอยู่แล้วแต่ละคนเขาจะมีสิทธิ์ได้สัมภาษณ์คือ2นายจ้างอะไรประมาณนี้แต่พี่นิงก็ต้องบอกก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะไม่ใช่ว่าจะให้ใครมาจับป้อนจับยัดหลายคนจะชอบแบบนั้นจับป้อนจับยัดคนที่ชอบให้จับป้อนจับยัดคือฝากให้เลยยอมจ่ายเงินคุณรู้ไหมถ้าคนที่คิดง่ายๆแบบนั้นนะคือคนที่โดนหลอกเยอะมากแต่ถ้าคุณก้าวไปทีละ step แบบของพี่นินโอกาสที่คุณจะโดนหลอกมันน้อยมาก อย่างวีซ่านักเรียนลูกค้าพี่นิน ได้วีซ่านักเรียนที่นิวซีแลนด์ เขาไปเขาก็ได้งานทำทุกคนทุกคน นั้นไม่ต้องไปห่วงว่ามันจะไม่ได้งานทำเพราะว่าสื่อวีซ่านักเรียนเขาสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายที่นิวซีแลนด์ แต่ถ้าที่แคนาดาถ้าคุณอยากให้ทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายคุณจะต้องแบบสมัครกับนายจ้างและนายจ้างก็คือเปลี่ยนเป็น work permit ให้คุณก่อนคุณก็สามารถทำงานได้และที่สำคัญนะคะยังไม่เจอนายจ้างที่ถูกใจหรือยังไม่ได้สัญญาจ้างอายุวีซ่าคุณไม่ต้องห่วงมันเท่าอายุพาสปอร์ตบินกลับไปกลับมาได้เรื่อยๆและอยู่ได้ครั้งละ6เดือน นะคะอันนี้โอกาสในการ ที่จะได้ทำงานที่ เรียกว่าที่แคนาดาค่อนข้างสูง และในเว็บไซต์ของ Job Bank เนี่ยเขาก็จะเขียนไว้อยู่แล้วว่าเขารับคน ที่บางบริษัทนะต้องบอกว่าหลาย ๆ หน่วยงานก็จะเขียนว่ารับคนที่ยังไม่มี work permit ด้วย นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าเมื่อเราไปสมัครงานกับเขาแล้วเขาสามารถเปลี่ยนเป็น work permit ให้เราได้ หรือบางนายจ้างก็จะประกาศรับเฉพาะคนที่มี work permit แล้ว เราสามารถเลือกนายจ้างได้เราไปดูdetail เยอะแยะมากมาย หลายคนบอกทักมาหลังไมค์แบบรู้ว่าพี่นินมีข้อมูลนายจ้าง พี่นินไม่ส่งให้นะคะ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าพี่นินห่วงว่าคนที่ทักมาเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า จะเอาไปหลอกลวงต้มตุ๋นคนอื่นหรือเปล่า พี่นินไม่กล้าเอาข้อมูลให้นะคะ คนที่พี่นินจะเอาข้อมูลให้ กล้าเอาข้อมูลให้ก็คือนักเรียนของพี่นินเองที่เขาจะบินไปแคนาดาเอง ถ้าแบบขอโทษพี่นินต้องขออภัยจริงๆนะ พี่นินก็ต้องระวังตัวเองด้วยให้เข้าใจพี่นินด้วยนะคะ คือ FC หลายคนทักมาขอ list รายชื่อหน่อย พี่นินไม่กล้าส่งให้ต้องขออภัยด้วย